สั่งของชิลินโด2ชิ้นนะครับ ยังไม่ได้แกะ นี่ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น ไม้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่แต่ไม้เซลฟี่ได้มา15 บาท นี้ ในตัวอุปกรณ์ วัดแรงดันไฟ โอ้วันนี้วัดกระแสไฟตัวนี้วัดกระแสไฟ กระแสไฟ51 บาท โอ้ตัวมิเตอร์นี่ มิเตอร์นี่ มิเตอร์50 บาทเหมือนกันเมาส์นี่80อันนี้อะไรของแถม นี่ สายพ่วงแบต71 บาท มี อันนี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ได้98 บาท จบไป กล่องที่2ไม่ถนัดมีมือเดียว กล่องที่2นี้มี2อย่าง วัดไข้ ที่วัดไข้ปลอดวัดไข้ วัดไข้60กระจกมอเตอร์ไซค์90 บาท รูปไม่เห็นเหมือนที่ประมูลเลย อ๋อโอเค งาน จากกระดอยหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวจะได้รีวิวอีกที